สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาวิชาธุรกิจดิจิทัลในสื่อสังคมออนไลน์ จัดทำโดยนางสาวจารุวรรณ เพ็งเพ็ชร์ เลขที่ 17 ปส2/5 เชิญรับชมเนื้อหาได้เลยค่ะ เรื่องที่ 1 สื่อสังคมออนไลน์ในการติดต่อธุรกิจ ความหมายของสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลในที่นี้หมายถึงสังคมออนไลน์ มีเดียในที่นี้หมายถึงเนื้อหาเรื่องราวและบทความ โซเชียลมีเดียจึงหมายถึงสังคมออนไลน์ที่มีผู้ใช้เป็นผู้สื่อสาร หรือเขียนเล่าเนื้อหาเรื่องราวประสบการณ์ บทความ รูปภาพ และวิดีโอ ที่ผู้ใช้เขียนขึ้นเอง ทำขึ้นเอง หรือพบเจอจากสื่ออื่น ๆ แล้วนำมาแบ่งปันให้กับผู้อื่นที่อยู่ในเครือข่ายของตน ผ่านทางเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ให้บริการบนโลกออนไลน์ ปัจจุบันการสื่อสารแบบนี้จะทำผ่านทางอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือเท่านั้น ชนิดของสื่อสังคมออนไลน์ 1. ประเภทเผยแพร่ตัวตน 2. ประเภทเผยแพร่ผลงาน 3. ความสนใจตรงกัน 4. ประเภทร่วมกันทำงาน 5. เครือข่ายที่เชื่อมต่อกันระหว่างผู้ใช้ 6. ประเภทโลกเสมือน เรื่องที่ 2 อีคอมเมิร์ซ ความหมายของอีคอมเมิร์ซหรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือการประกอบธุรกิจการค้าผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรสาร โทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นช่องทางที่มีความสำคัญที่สุดในปัจจุบัน โดยมีระบบอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงผู้ซื้อและผู้ขายให้สามารถทำการค้าระหว่างกันได้ ประเภทของอีคอมเมิร์ซ 1. ผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ คือการค้าระหว่างผู้ค้ากับลูกค้า แต่ในที่นี้ลูกค้าจะเป็นในรูปแบบของผู้ประกอบการ 2. ผู้ประกอบการกับผู้บริโภค คือการค้าระหว่างผู้ค้าโดยตรงถึงลูกค้า ซึ่งก็คือผู้บริโภค เช่น การขายหนังสือ การขายวิดีโอ การขายซีดีเพลง เป็นต้น 3. ผู้ประกอบการกับภาครัฐ คือการประกอบธุรกิจระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐที่ใช้กันมากก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ในประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้ว 4. ผู้บริโภคกับผู้บริโภค คือการติดต่อระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภคนั้นมีหลายรูปแบบและวัตถุประสงค์ เช่น เพื่อการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารในกลุ่มที่มี การบริโภคเหมือนกัน หรืออาจจะทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากันเอง ขายของมือสอง เป็นต้น 5. ภาครัฐกับประชาชน คือการบริการของภาครัฐผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยเองก็มีให้บริการแล้วหลายหน่วยงาน 6. ภาครัฐกับภาครัฐด้วยกัน เป็นการติดต่อระหว่างภาครัฐกับภาครัฐในกระทรวงหรือระหว่างกระทรวง เช่น การติดต่อเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกระทรวง เรื่องที่ 3 Online Business กับ Offline Business ความหมายของ Online Business คือการทำธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ เช่นการทำ SEO เพื่อเป็นการโปรโมทเว็บไซต์ให้ติดอันดับบนเว็บ Search Engine แล้วทำให้ธุรกิจของท่านได้รับความสนใจและได้รับความเชื่อถือจากผู้คนที่ได้เข้าชมเว็บไซต์ จึงทำให้กลุ่มลูกค้าตรงตามเป้าหมายที่วางไว้หรือการทำการตลาดผ่านทาง Facebook เพราะชุดนี้ระบบ โซเชียลเน็ตเวิร์กจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก อาจจะเป็นการสร้างหน้าแฟนเพจเพื่อให้คนที่สนใจได้เข้าไปดูเลือกชมโฆษณาสินค้าผ่านทาง Facebook ได้ด้วย ความหมายของ Offline Business คือการทำการตลาดแบบเก่าที่ไม่มีการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วย เน้นไปที่การสื่อสารด้านเดียว เช่นการสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ ป้ายโฆษณา ซึ่งอาจทำเป็นการตลาดแบบเฉพาะเจาะจงในพื้นที่นั้นๆ เหมาะกับธุรกิจบางประเภทที่ต้องการความน่าเชื่อถือ เพราะได้เห็นสินค้าหรือบริการจริง ทดสอบก่อนซื้อได้ และสอบถามข้อมูลกับผู้ขายได้โดยตรง ความแตกต่างระหว่าง Online Business กับ Offline Business Online Business กับ Offline Business คือการทำออนไลน์ Online Marketing จะทำอยู่บนอินเทอร์เน็ต และใช้เทคนิคต่างๆ เข้ามาช่วย ส่วน Offline Marketing จะเกี่ยวกับกิจกรรมทางโฆษณาต่างๆ เป็นการตลาดที่มองเห็นจับต้องได้ ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เรื่องที่ 4 ธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล ฟินเทค คือ เทคโนโลยีทางด้านการเงิน ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจแบบเดิมที่มีช่องทางการขายแบบเก่า เก็บแค่เงินสด เกิดวันหนึ่งเขาอยากจะมีช่องทางการขายที่มากขึ้น มีช่องทางการจ่ายเงินที่มากขึ้น เลยใช้การโอนผ่านธนาคาร จ่ายผ่านมือถือ QR Code นั่นแหละเรียกว่าฟินเทค โซเชียลแบงกิ้ง คือ การทำธุรกรรมต่างๆผ่านทางแพลตฟอร์มในโซเชียลโดยไม่ผ่านทางธนาคาร โดยจะทำผ่านทางบริษัทที่มีแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ทางโซเชียลซึ่งสามารถเข้าถึงคนได้จำนวนมหาศาล ใช้งานง่ายและรวดเร็ว ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. บริษัทแพลตฟอร์มที่มีฐานข้อมูลลูกค้าจำนวนมาก ร่วมมือกับธนาคารที่มีความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยีและการให้บริการธุรกรรมทางการเงินโดยได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย 2. บริษัทใหญ่ๆที่มีเทคโนโลยีเป็นมีแพลตฟอร์มทางโซเชียลที่มีฐานลูกค้าจำนวนมาก ทำการสร้างสกุลเงินแบบดิจิทัลโดยการจ่ายผ่านทาง อีวอลเล็ต ดิจิทัลแบงกิ้ง คือ หมายถึงการให้บริการลูกค้าในการทำธุรกรรมกับธนาคารโดยลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาธนาคาร เช่น การให้บริการทางโทรศัพท์ การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางช่องคีออสก์ อินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นต้น เรื่องที่ 5 Content Marketing Content Marketing คือ การทำการตลาดที่ใช้คอนเทนต์ที่มีคุณค่าเป็นเครื่องมือสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าของเรา โดยมีวัตถุประสงค์ทางการตลาดที่แตกต่างกันไป เช่น การสร้างการรับรู้ให้แบรนด์สินค้าหรือบริการของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือต้องการเพิ่มยอดขาย เป็นต้น นอกจากนี้คอนเทนต์ยังถือว่าเป็นภาพลักษณ์หรือตัวแทนของธุรกิจเราที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายมาเป็นลูกค้าและพัฒนากลายเป็นลูกค้าประจำได้อีกด้วย การเขียน Content Marketing 1. การรู้จักกลุ่มเป้าหมาย Who คือกลุ่มเป้าหมายในการทำ Content Marketing What คือปัญหาความต้องการหรือประโยชน์ของสินค้าและบริการนั้นๆ Why คือสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ของกลุ่มเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายของคอนเทนต์ คอนเทนต์แบบ Engagement เรื่องราวความสนุกสนาน คอนเทนต์แบบ Inspire กระตุ้นความต้องการซื้อ คอนเทนต์แบบ Educate เนื้อหาสาระ คอนเทนต์แบบ Convince โน้มน้าวใจ 3. การวางช่องทางเผยแพร่คอนเทนต์ เว็บไซต์ โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม รูปแบบของการนำเสนอคอนเทนต์ 1. คอนเทนต์เพื่อความบันเทิง Engagement 2. คอนเทนต์เพื่อชักจูง Inspire 3. คอนเทนต์เพื่อให้ความรู้ Educate 4. คอนเทนต์เพื่อโน้มน้าวใจ Convince ประเภทของคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งมี 5 ประเภทดังนี้ 1. บทความ 2. วิดีโอคอนเทนต์ 3. รูปภาพ 4. อินโฟกราฟิก 5. พอดแคสต์ ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ